เล่นด้วยกัน
ฮะเคยเล่นด้วยกันอีกแล้วเหรอ
อืม
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ทำไมเจวีมีเพื่อนเยอะจัง
เอา
ทั้งคู่นั่นแหละ
ก็เล่นทุกคน
<laughs> ทั้งคู่คือ
ก็เล่นทุกคนนะใคร
อ๋อ
ทั้งพี่วิทั้งพี่ซิริเหมือนกัน
ใครเล่นที่
อ๋อ มีเพื่อนเยอะ
ไม่
ถ้า ถ้าคนนี้ไม่รู้จักคนนั้นก็รู้จัก
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
อืม
จะดูธรรมดา เล่นด้วยกัน
มีสี่ถ้าไม่ได้เล่นด้วยกันนาน
เอามา
ก็ลบออก ไม่มีเพื่อนมีเพื่อนประมาณไหนไม่ถึงร้อยนะ
ใช่
ไม่ถึง
วันนี้ วันนี้พี่
ลบหมด
เจวีไม่ไม่ได้ทำงานเหรอทำงานปะเจวี
ลบหมด
ตาม ตอนเช้า
อ๋อ อ๋อทำตอนเช้า
ไม่ถูก
มันยังวิ่งได้อยู่นะ
ไก่
ยิงไม่รู้กี่คนเนี่ย
มันไม่มี มี อยู่
Enemies ahead!
เฮ้ยมีเหรอ
มีแต่ว่าไกลๆนะ ที่มันยิงอยู่ ไม่รู้หรือเปล่า
ขออนุญาตฟาร์มของก่อนนะครับ ของยังไม่พอ
มีเอ็มโฟร์
ถึงเท้าใคร
ด้วย
เอ้ยนั่นไง อ้าวคุกฝุ่นเลย
ปลุกฝน <laughs> นะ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 เดี๋ยวน้ำลากเองเดี๋ยวน้ำลากเอง
คุกฝุ่น คุกเหลืออีกตัวนึง เฮ้ยเหลืออีกตัวนึง ตรงไหนวะ
Marked a location.
ยิงบอดให้หน่อยยิงบอดให้หน่อย
อยู่วงยังอยู่วง
ไม่เห็นอะ ไม่เห็น
อาจารย์ตัวเอง
โอ้ยไอ้บอทนี่ก็มันอยู่ไหนวะ
Help! Help!
เฮ้ยมันเจ็บมากพี่มันเจ็บมาก
ตรงไหนอะ เฮ้ย
นี่นี่นี่ นี่
Watch out! Watch out!
โอเคพี่กำลังไปพี่กำลังไป
โลก่อนโลก่อน
พี่ไม่เห็นอะ
รอก่อนรอก่อน
ไม่มีโล่เลย
กลางโลก่อนโลก่อนกลางโลก่อนกลางโลก่อน
ไม่มีโล่
พี่กลาง
ไม่มีโล่ ไม่มีแต่หัวใจเลย
พี่น้ำเขารักเขาเขารักผม
<laughs>
Thank you.
เอาระเบิดไหม
ขอบคุณครับ
มันอยู่ไหนอะ
ผมไม่ห้าวอีกแล้วครับ ผมจะไม่ห้าวอีกแล้วครับ
ไม่รู้เลยเนี่ยไม่รู้
Watch out!
อืมมันอยู่นี่
แล้วอยู่ตรงไหนไม่เห็นยิงยา
ผมผิดแล้วครับ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืมแค่นี้เด็ก
โอ๊ยเชี่ย
I got supplies.
เอา ยังมีอีกไหม
อะไรที่มันแล้วที่ยิงมันอยู่ไหน อ๋อ อ๋อพี่กรณ์ ทำไม
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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  อืมอืม มึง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 ไล่
มันก็ไม่มีของอะไรเลยอะ มัน ไม่เห็นมีของอะไรเลย
I got supplies.
จะมีได้ไงเก็บไปหมดแล้วน้ำเก็บแล้ว
อื้อหือไวมากเลยอะ
เอาเรื่องเก็บเรื่องเรื่องเก็บอะไว้ใจน้ำ
พาท่ายังไงวะ กำลังจะดีอยู่แล้ว
ตายหมดแล้วมั้ง ตายหมดแล้วมั้งเนี่ยคนไทยอะ
ยัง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 มันยังน็อกอยู่
Watch out! Watch out!
เขาเห็นละ
อะไร
มันเข้านะมันเข้าอะไรนะ
เขาเห็น
อ๋อนึกว่าเข้าหี <laughs>
แน่
อืม
สี่กระบอกอะคิดดูดิมันจะเรือเหรอ
ไม่ไหวเว้ยต้องตามแบบนี้ต้องตาม มีใครตามผมไหม
มันน็อกมันน็อกแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังยังยังมันวิ่งอยู่
เอ้า เอ้า ผมก็เลิกยิงไปแล้วนะ มันยังไม่น็อกเหรอ
ยังมันมันวิ่งมันวิ่ง
อืม
มันวิ่งไปซื้อเพื่อนมันแน่เลย
ไม่มีเกาะมั้งเนี่ย
ไม่มีเกาะอีก
มันน่าจะใส่เกาะสิบนะเมื่อกี้นะเพราะว่ายิงไปสี่กระบอกแล้ว จริงเหรอพี่น้ำ
ยังยัง
มันยังไม่น็อกยิงอ่ะ
ยัง ลองลองไปหาดิลองไปหา
หืม แล้วมันไปถึงไหนกัน
ลองไปหาดิมันน่าจะไปบ้านซุปละ
I got supplies. I got supplies.
พี่ซื้อโล่เยอะๆหน่อยซื้อโล่ให้หน่อย อยากได้โล่อะ
ไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์
ได้ซื้อเองก็ได้มีอยู่สิบบาท
<laughs> มีสิบเหรียญแล้วบอกให้พี่ซื้อทำไมเนี่ย
เปย์หน่อยก็ไม่ได้ได้ไม่เป็นไร ไม่ซื้อไม่เป็นไร ได้ไม่เป็นไร มันอยู่ไหนมัน
ไหนล่ะ วิ่งไปหาโดมทำไมเนี่ย
โอ้ย
หนูนู่น
อ้าวไอ้
Enemies ahead. Enemies ahead.
ไอ้นมนัมเบอร์วันนี่ยังไม่ตาย
เกมนี้ก็คือแบบ
มันมีที่อื่น
พวกเราไล่ล่าอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ฟาร์มเลยไม่มีเวลาฟาร์มเลย
มันมีที่อื่นแจมนะมันมีที่อื่นแจมนะ
Watch out.
ไหนไม่เห็นรอยกระสุนขึ้นเลยอะมันอยู่ตรงไหนอะ mark หน่อย
มันบวกกันอยู่เมื่อกี้นี่
ตายหมดแล้ว
อ๋อมันตายแล้ว
อ้าวแสดงว่าตัวนี้ฆ่าฆ่าพวกนั้นแล้วเราก็ฆ่าไอ้นี่เพิ่ม ฆ่าไปฆ่ากันมา งง
ไม่ได้ต้องซื้อของก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เอามา บอทมันจะไปซื้อของ
บอทที่ไหนละคน
แล้ว
ใครจะเป็นอะไรก็เป็นนะเพราะ
อันนั้นมันเป็น อันนั้นมันเป็นของผมนะ
จะเป็น เอาเหรอ ใครจะน็อกใครจะเป็นอะไรก็เป็นนะเพราะมีตังค์ซื้ออยู่ตอนนี้
รวย
รวยแล้ว เจวิอยู่ไหนอะเข้าวงเจวิ
เราไปยึดบ้านนี้ก่อน
Marked a location.
เจวิวิ่งไม่ทันเพื่อนเลย <laughs> แสดงว่าแสดงว่าเจ
ก็ อายุเยอะแล้วอ่ะอายุเยอะแล้วอ่ะ
ไม่แสดง
<laughs> ขาแขนขาไม่ค่อยมีแรง
แสดงแสดงว่า แสดงว่าเจวิขาสั้นเนี่ยวิ่งไม่ทัน
แต่ละคน
อ๋อเหรอ
ปากคอเลาะร้าย
<laughs> หยอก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 
ที่รอที่รอจุดจบที่รอจุดจบ
<laughs>
แต่ละคนนี่ปากคอเลาะร้ายเนาะ ว่าเขาขาสั้นบ้างอายุเยอะบ้าง
เออนาหยอกเฉยๆนะหยอกเฉยๆนะ ผมหยอกเฉยๆนะพี่วีนะผมหยอกเฉยๆนะพี่วีนะอย่ามาโกรธผมนะ
แขนขาอ่อนแรง
ที่รอเก็บตก
เดี๋ยว
ที่รอเก็บตกกันตัวไหนที่เขายิงพวกเธอแล้วมันเหลือนะ
เดี๋ยว
อ๋อรอเก็บตกตัวสุดท้ายฮะ
ให้
อ๋อ
ที่นี้ทำไมไรยิงแต่บอทเนาะ คนอยู่ไหน
เอาจริงๆเกมเกมนี้คือแบบเราไม่ได้หยุดฟาร์มเลยนะบอกเลยไล่ยิงอย่างเดียว
โอ้ยบอลมันใส่คออะไรเอ๊ะกลางโล่ให้ทำไมพี่ผมไม่เอายังไม่ได้น็อกเลยเมื่อกี้ทำไมไม่กลางให้อะ
ไม่มีไม่มีโล่ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยอ่ะ
เออ บอก บอกพี่พี่
ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย
บอกพี่ลิโล่พี่โล่โล่โล่อยู่ไหนโล่
ไม่มี โล่ไม่มี
ไม่มี <laughs> จะตายอยู่แล้ว
ไม่ฟาร์มอะไรเลยอ่ะก็พายิงตลอดเลยอ่ะ
น่าสงสารเจวีว่าไม่มีใครรอเลย
เมนูนัมเบอร์วันนี่อยู่ไหน
เจวีผมรอก็ได้ตามมาครับผมรอแล้วครับ <laughs> อยู่นี่
เฮ้ยอยู่นั่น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 
คือทางเยอะมาก
นั่นนั่นนั่น
Watch out! Watch out!
เหลืออยู่สี่คนสุดท้ายแล้ว
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
ตูมอือหือนมนัมเบอร์วันโทษทีกับเพื่อน
หนุ่ม number one อีกแล้ว ไม่ไปเจอ
พอดีเราเห็นน่ะเราเห็นเพื่อนอยู่ข้างบนน่ะ
มันมีเพื่อนมาอีกนะ
นั่นน้องมัน
เฮ้ยระเบิดมาเนี่ยเจวีอยู่ไหน <laughs> เจวีผมอยู่ถนนนะครับ
Victory belongs to us. Watch out! Watch out!
ระเบิดยังจะเหลืออีกเหรอ?